大家好สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะกลับมาตามคำสัญญานะคะที่ครูเคยบอกไว้นะคะว่าคราวก่อนเนี้ยสอนเกี่ยวกับยาไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเรามาดูกันค่ะว่า ยาค่ะเอาไว้รักษาโรคอะไรกันได้บ้างนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะเข้ามาที่เพจนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด follow นะคะหรือผู้ที่ติดตามผ่านทาง YouTube นะคะสามารถกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามความรู้ดีแบบนี้ได้ค่ะจะได้ไม่พลาดนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนกันนะคะยาอันดับแรกนะคะ เป็นยาที่บางคนจะต้องกินนะคะเพื่อทำให้นอนหลับค่ะยานอนหลับนั่นเองนะคะยานอนหลับค่ะในภาษาจีนกลางค่ะเราใช้คำว่า安眠药安眠药ยานอนหลับนั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับบางคนนะคะอาจต้องมีการกินยาบำรุงค่ะยาบำรุงนะคะเราใช้คำว่าปู่เย่า ปู่เย่าปู่คำเดียวก็แปลว่าบำรุงแปลว่าซ่อมอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะปู่เย่าใช้คำนี้นะคะยาบำรุงค่ะถัดมาค่ะ บางคนนะคะอาจจะต้องกินยาลดไข้ค่ะเวลาที่เรามีอาการแบบไข้ขึ้นแล้วตัวเริ่มร้อนแล้วเราก็ต้องกินยาลดไข้ใช่ไหมคะในภาษาจีนกลางเราใช้คำว่า ทุยเร่อเย่า ทุยเร่อเย่า หรือบางคนนะคะอาจจะมีอาการแบบ แพ้เราต้องมียาแก้แพ้นะคะ ยาแก้แพ้นะคะเราจะใช้คำว่า ข้างจูอันเย่า ข้างจูอันเย่านี่คือยาแก้แพ้นั่นเองนะคะแต่สำหรับบางคนนะคะอาจจะต้องกินยาแก้อักเสบค่ะมันมีบางอย่างในอวัยวะภายในร่างกายเราเกิดการอักเสบนะคะเราต้องกินยาแก้อักเสบค่ะ ยาแก้อักเสบนะคะในภาษาจีนกลางให้เราใช้คำว่า เซียวเหยียนเย่า เซียวเหยียนเย่าคำนี้คือยาแก้อักเสบนั่นเองนะคะหรือบางทีนะคะอาจจะไปกินอะไรผิดสำแดงมาเราต้องกินยาฆ่าเชื้อค่ะยาฆ่าเชื้อนะคะในภาษาจีนกลางใช้คำว่า เซียวตูจี้ เซียวตูจี้ ค่ะและสำหรับประสบการณ์ที่ทุกคนต้องเคยพบเจอมาเหมือนกันนะคะคือบางช่วงเนี่ยระบบขับถ่ายเรามันมีปัญหานะคะเราก็จะต้องพึ่งพายาถ่ายค่ะยาถ่ายนะคะรู้หรือเปล่าคะในภาษาจีนกลางใช้คำว่าอะไรคะ เราจะใช้คำว่าเฉียเย่า เฉียเย่าคำนี้นะคะและอีกยาหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะที่คนเรามักจะเป็นกันบ่อยก็คือยาแก้ไอค่ะ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ยาแก้ไอนะคะเพื่อรักษาอาการไอนั่นเองนะคะในภาษาจีนกลางให้เราใช้คำว่า จื่อเขอเย่า จื่อเขอเย่า คำนี้คือยาแก้ไอนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นยาแก้ปวดล่ะคะบางทีก็จะปวดใช่ไหมคะ อาจจะปวดศีรษะอะไรเงี้ย ยาแก้ปวดนะคะ ให้เราใช้คำว่า จื่อท่งเย่า จื่อท่งเย่า หรือบางคนนะคะ อาจจะแบบเราไปกินอาหารมาผิดสำแดงแล้วนะคะ อยากจะทำให้มันหยุดถ่ายยาแก้ท้องเสียอะไรเนี่ยนะคะ สำหรับยาแก้ท้องเสีย เราจะใช้คำว่า จื่อเสี่ยเย่า จื่อเสี่ยเย่า นี่ก็คือยาในรูปแบบต่างๆ10 ยานะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ